เราแหละครับ
อีก ขยับเข้าไปแล้วครับค่อยๆสื่อ
โอ้ ใหญ่โตขนาดนี้เลยครับ พิกัด138ครับกาดสูงๆครับซ้ายเตะท่าทีแล้วก็ศึกษาเกมไปก่อนครับตอนที่ใช้ชื่อเสือร้ายนี่
ไม่ตกเลยนะครับรู้นะว่าคงเดชนั้นประเภทหนักแรงไม่จำเป็นนะครับอาศัยจัง
ใกล้ๆครับอย่าให้ห่างเอา
เจ็บก็ชักจะมันเคี้ยวเหมือนกันนะ
ครับผม
ต้องเอาคืนโอ้โหนี่แหละครับแข้งขวา
เติมไปก่อนครับภูวิน
ขยับครับตั้งเกมทำเกมหาจังหวะอู้ยซ้ายไม่โดนแต่ขวาครับขวาเต็มเม็ดแต่เจอหมัดของพี่วินคืนมาครับ เล่นเอาเสียหลักแบบนี้ เอา มันจะเข้าได้เข้าเข็มต่อยกที่3ครับยิ้มสะแยะเข้าใส่แบบนี้ยังไง
เดินโยกเข้าหาอ้าวก้าวออกมาขึ้นครับคงเดชเตะขวาขึ้นมา อีกเมื่อไหร่ครับหมัดขวาโอ้ยลูกนี้
คืนตรงไหนดีครับนี่ซ้ายเจอครับแม่นี่ครับเตะมาเตะคืนทันทีทันควันเลยครับ
ขึ้นครับทั้งคู่ครับ
เอาละครับภูวินขยับเลยนะครับนี่แหละครับโอ้คงเดชนี่มีทั้งขวาทั้งซ้ายและหวดหนักๆเหมือนกันมาดูกันที่วงในดูจังหวะนะครับว่าต้องขยันออกด้วยนะครับทั้งคู่นะครับโอ้ยโดนถึงกวาดล้างโอ้
ครับภูวินคงเดชไม่ยอมครับวางแข้งซ้ายโต้คืนภูวินต่อมาชุดมาโอ้โห 1-2 มาครับภูวินเปิดเกมได้ดีครับเปิดหัวขึ้นมาดีคงเดชต้องเดินเข้าหาอ้าวตั้งมาต่อยขวามีมากขึ้นครับคงเดชทิ้งหมัดขวาโต้ภูวินเตะขวา
ทั้งแข้งทั้งหมัดออกอาวุธทันกันเลยครับนี่แหละครับคงเดชออกได้เนื้อภูวินก็ไม่ยอมพยายามจะเบียดปล้ำใน
ลุ้นกันบาดหัวใจตลอด เด้งเข่าขวาคงเดชวงในจากคงเดชเริ่มจะทำงานเสียบซ้ายเข้ามาภูวินเอาแล้วแม่ยืนตัวแข็งหรือเปล่าครับโต้ไม่ได้คงเดชเด้งซ้ายเด้งขวาภูวินกดลงมาเสียบซ้ายมาเอาละครับมีจังหวะโต้ขึ้นมาเหมือนกันภูวินเอาละครับแบบนี้ก็ทีใครทีมันละครับกำกึ่งเหลือเกินครับ
เดินแล้วครับชิดชิดเข้าไปครับชิดชิดเข้าไปครับเกี่ยวได้เตะคืนแลกแข้งกันหน่อยครับข้างนอก
โอ้โห
ส่วนข้างในก็แลกเข่ากันสนุกนะครับคู่นี้ครับ
เรียกว่าวงนอกนี่ก็ออกแข้งกันแรงๆหนักๆทั้งนั้นนะครับ เบียดเข้าไป
ภูวินเตะขวาคงเดชยังโต้ไม่ได้แม่คงเดชถอยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันครับ
อ้าวแหม เดินขยับเข้าไปครับภูวินคงเดชถีบไว้ก่อน มาซ้ายหน้าพยายามเนี่ยครับกระแทกรบกวนไปครับนาย คงเดชชิงตีแล้วก็ เนี่ยครับ
เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับ ภูวินคงเดชก็ล็อกเอาไว้เลยโอ้โหดู
ถือว่าความกดดันอยู่ที่ภูวินครับ ไปเดินสะดุด2ครั้งซ้อนๆครับเมื่อสักครู่นี้เสียหลักของล้มไป ต้องเดินจี้เดินเล่นเข้าไปหาครับภูวิน เอาละครับต่อยหมัด 1-2 ได้มาคล้อง